สวัสดีครับวันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานําเสนอเรื่องภาษาสำหรับครูนะครับซึ่งสมาชิกมีดังนี้ 1. นนายเทียเดชตั้งบูชาเกียรติสอนายฐานันดรสมบูรณ์กลารแล้วกับผมนายกอพณ์ล้าน,นอกครับครับผมสําหรับจุดประสงค์นะครับเพื่อตระหนักถึงความซับซ้อนของภาษาที่ใช้ในห้องและก็ให้ทางเลือกอย่างชาญฉลาดที่ในการใช้ภาษาในห้องนะครับ ต่อไปนะครับบทนำครับเหตุผลที่เราควรจะใช้การแปลงภาษาในห้องก็เพื่อทําให้มั่นใจว่านักเรียนสามารถเข้าใจในเนื้อหาที่สําคัญได้นะครับต่อไปจะมีอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลยครับแกมมาและคําศัพท์นะครับคือข้อจํากัดของคําศัพท์ด้านภาษาเราควรที่จะดีเลี่ยงครับเพราะว่าบางอย่างเด็กอาจจะยังไม่รู้นะครับและไม่สามารถทำความเข้าใจได้ ครับผมสองครับเสียงนะครับบางอย่างที่ฟังยากนั้นอาจเกิดจากการออกเสียงนะครับเช่นคำว่า what do you want ครับผมเราควรออกทีละคำนะครับไม่ใช่เป็น what you want ครับผมมันจะเกิดการฟังยากนะครับครับต่อไปครับคือการเน้นคำครับเราควรเน้นคำที่สำคัญครับไม่เน้นคำหน้าคำหลังเพื่อที่จะให้เข้าใจมากขึ้นนะครับครับลำดับของ ขั้นตอนเนื้อหารครับการย้ําคําสั่งในสิ่งที่นักเรียนควรทำครับก็เพื่อให้เกิดความเข้าใจนะครับว่าตรงนั้นเราควรที่จะเน้นเนื้อหาอะไรครับหความเร็วในการพูดการพูดช้าหรือพูดเร็วมีความสําคัญต่อความเข้าใจของเด็กครับหกลักษณะของการบรรยายและการใช้เสียงดัง ถ้ามีเสียงรบก,กวนหรือการพูดในสิ่งที่ไม่สำคัญอาจเกิดการสับสนได้เจ็ดความซับซ้อนของข้อความที่จะสื่อนอกจากภาษาที่ใช้แล้วความซับซ้อนในสิ่งที่เราจะสื่อสามารถทําให้สั้นลงเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นได้ครับครับต่อไปครับจํานวนของข้อความนะครับหรือคานะครับก็ มันไม่ควรเยอะเกินไปนะครับครับต่อมานะครับก็คือระดับภาษาไหนที่จะเหมาะสมกับนักเรียนนะครับระดับภาษามีดังนี้นะครับอันแรกนะครับก็คือ highly proficient นะครับหรือเป็นระดับภาษาที่นักเรียนที่หัวหนีสุดในห้องก็สามารถเข้าใจได้นะครับต่อมาครับ class average ก็คือระดับภาษาที่นักเรียนส่วนใหญ่ในห้องสามารถเข้าใจได้นะครับต่อมานะครับ คลาสเอเวอร์ ett, บวกหนึ่งนะครับก็จะเป็นภาษาที่สูงกว่าในเรียนส่วนใหญ่ในห้องที่จะเข้าใจได้ต่อมานะครับเชลเลนจิ่งนะครับก็จะเป็นดับภาษาที่คนที่เก่งที่สุดในห<อ>้องเรียนนั้นสามารถเข้าใจได้นะครับต่อมานะครับ Mod i f y ย n d นเกรเนะครับก็จะเป็นรดับภาษาที่ครูที่เขาเข้าใจในเรื่องภาษาสามารถเข้าใจได้อันสุดท้ายน,นะครับก็คือ Ungraded ก็คือเป็น ไม่แปลงภาษานะครับการไม่แปลงภาษาเ,เราครเรียนภาษาให้เหมาะสมกับระดับของผู้เรียนนะครับถ้าเราสอนในระดับประถมนะครับเราก็ควรแปลงภาษาให้มากขึ้นนะครับแต่ถ้าเราสอนในระดับมหาวิทยาลัยหรือสูงขึ้นเราก็ควรแปลงภาษาให้น้อยลงนะครับมันก็จะมีครูที่เขาไม่แปลงภาษาเพื่อเข้ากับนักเรียนนะครับเพราะเขาคิดว่าการ ใช้ภาษาแบบตรงกฎเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับแต่สมัยนี้ก็หาไดัยาย่านนะครับเพราะว่ามีทฤษฎี comprehensible ของ comprehensible input ของสตีเฟนคาร์เซนนะครับซึ่งจะเป็นเรื่องที่เมื่อนักเรียนได้รับภาษาใ,ใหม่ๆนะครับแล้วภาษานั้นไม่ยากเกินไปจะสามารถทำให้ในักเรียนนั้นอลองทำสิ่งใ,ใหม่ๆได้ดีขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็คือการสอนแบบสองภาษานะครับก็คือผู้สอนนั้นมีความสามารถในการใช้สองภาษาอย่างแรกนะคคือการสอนแบบแซนด์วิชนะครับโดยวิธีการเริ่มสอนก็คือสอนเป็นแบบภาษาอังก่อนแล้วก็ต่อมาคือสอนเป็นแบบภาษาของที่นักเรียนเขาใช้นะครับแล้วก็จบด้วยภาษาอังกฤษอีกครั้งนะครับเหมือนการทำแซนด์วิชนะครับวิธีนี้ก็จะเหมาะกับ คนที่เริ่มฝึกนะครับเพื่อที่เขาให้เขานั้นได้จําคําศัพท์ต่างๆนะครับตอนน่อมานะครับแบบโคดริชชิ่งในบางคําหรือบางวลีของอังกฤษนะครับมันจะมีคําศัพท์ที่มันยากเกินไปเมื่อเราสอนแล้วเราก็ควรที่แบบว่าเห็นคำนั้นปุ๊บเราก็ควรที่จะแปลต่อไปเลยเพื่อให้นักเรียนเข้าใจได้งานน่ายมากขึ้นนะต่อไปจะเป็นข้อดีของการใช้ภาษาแรกของผู้เรียนนะครับ คือการสอนภาษาอังกฤษเนี่ยครับการใช้การให้เรียนได้คุ้นเคยกับภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีครับแต่ว่าถ้าหากบทเรียนหรือเนื้อหาที่เราสอนนะครับมีความเข้าใจไม่ยากหรือยากที่จะเข้าใจนะครับเราจะใช้ภาษาแรกครับซึ่งในการใช้ภาษานะครับการอธิบายและแปลบทความนะครับหรือแปลคำศัพท์นะครับการใช้ภาษาแรก เช่นค่าสั้นๆเพื่อเพื่อสร้างความเข้าใจให้นักเรียนนะครับ2คือการเช็คความเข้าใจของผู้เรียนนะครับก็คือการให้นักเรียนแปลบทความที่เราได้พูดไปนะครับเพื่อดูว่านักเรียนเข้าใจตรงที่เราตรงตามที่เราต้องการจะสื่อความหมายหรือไม่ครับอันที่3ก็คือหลักไวยากรณ์นะครับเพื่อที่จะให้นักเรียนได้เข้าใจมากขึ้นนะครับต่อไปคือการแก้ปัญหาของตัวนักเรียน เป็นรายบุคคลนะครับการใช้ภาษาไทยคุยกับเขาหรือภาษาแรกเนี่ยจะทาให้เราสื่อสารได้อย่างเข้าใจกันมากขึ้น,นครับต่อไปคือการถามข้อเสนอเนี่ยนะครับเวลาเราสอนเนี่ยเราก็ต้องมีการร e ับฟีดแบ็กหรือข้อเสนอนนจากนักเรียนนะครับซึ่งการที่เราใช้ภาษาแรกเนี่ยคุยกับนักเรียนจะทาให้นักเรียนสื่อความต้องการของเขาได้ง่ายขึ้นนะครับต่อไปคือการช่วยนักเรียนแบบที่หัวอ่อนนะครับ การอธิบายเป็นภาษาแรกเนี่ยก็จะทําให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้นครับต่อไปจะเป็นการแปลงภาษาโดยแบ่งตามจุดประสงค์นะครับอันดับแรกจะเป็นเรื่องของบทเรียนและการอธิบายหลักไบยากรณ์นะครับการใช้ภาษาเนี่ยเราควรใช้ภาษาที่แปลงแล้วง่ายที่สุดและเข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับต่อมาจะเป็นการพูดคุยบทสนทนา หรือว่าการวิเคราะห์บทเรียนนะครับการใช้ภาษาที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยของนักเรียนในห้องเนี่ยจะทำให้นักเรียนส่วนใหญ่นะครับได้ใช้ความคิดนะครับซึ่งก็จะมีหลักการเช่นเดียวกันกับการที่เราคุยแบบไม่เป็นทางการหรือเป็นการสนทนาแบบผ่อนคลายนะครับการใช้ภาษาที่สูงกว่าระดับทั่วไปเนี่ยจะทําให้นักเรียนส่วนใหญ่นะครับได้ใช้ความคิดมากขึ้นครับกลุ่มของเราขอจบการเสนอเพยงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับ